ครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ช่องมูฮัมหมัดเพชรยนต์ Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับมูฮัมหมัดอุเซงนะครับ ชื่อเล่นชื่อมะนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวในส่วนของรถยนต์นะครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะมารีวิวกับ ร้านของเรานะครับ หรือว่าเป็นบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ว่าจะมี บรรยากาศภายในเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออฟฟิศนะครับห้องรองรับอะไรอย่างเงี้ยฮะรถมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้า ไปดูนะครับ ภายใน บริษัทของเรานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับผม ครับคุณลูกค้า เข้ามานะครับก็จะเจอในส่วนของห้องการเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของอาหารว่างนะครับ ไว้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับโอวัลตินนะครับ หรือว่า น้ำของกินต่างๆนะครับ ตรงนี้จะมีให้บริการลูกค้านะครับ แล้วก็เราจะมีในส่วนของพื้นที่ไว้ให้คุณลูกค้า นั่งนะครับ หรือว่าจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้ฮะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน้าร้านนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาชมภายในห้อง การเงินของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เข้ามานะครับก็จะเห็น ภายในห้องการเงินของเรานะครับ เวลาเราจะมาทำสัญญามัดจำนะครับ หรือว่าทำสัญญา ซื้อขายนะครับ ก็จะทำอยู่ในส่วนของห้องนี้นะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับก็ ร้านของเรานะครับ เปิดก่อตั้งมาประมาณ 21 กว่าปีแล้วนะครับ คุณลูกค้าก็จะมีในส่วนของ บอสนะครับนายวชิระนะครับณรงค์เพชรนะครับ ก็ก่อตั้งเมื่อ นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของใบอนุญาตนะครับ ให้ค้าของเก่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพป20นะครับ และอย่างเราจะมีใบ certificate ของสมาคมประกอบรถยนต์นะครับ รถมือสองครับตรงนี้นะครับ ก็ นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องการเงินนะครับ จะมีไฟแนนซ์รองรับกับทางร้านเรานะครับ ไฟแนนซ์หลักๆ ก็จะมีกรุงศรีออโต้นะครับ ก็ธนาคารเกียรตินาคินนะครับธนชาตินะครับ หรือว่า SCB ไทยพาณิชย์นะครับคุณลูกค้า แล้วก็เราจะมีในส่วน แบงค์ย่อยนะครับ อีกประมาณ 10 กว่าแบงค์นะครับ คุณลูกค้า ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องไว้เซ็นสัญญาจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ จะมีในส่วนของ น้ำบริการนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโต๊ะไว้ให้คุณลูกค้าและก็ marketing ไว้เซ็นสัญญาเพื่อบริการให้คุณลูกค้านะครับ เวลาจัดไฟแนนซ์นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องออฟฟิศทำงานนะครับของเซลล์นะครับ หรือว่า บุคลากรของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณลูกค้ามาครับ ครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องออฟฟิศนะครับ ไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรต่างๆของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ก็จะนั่งทำงานตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า ครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเพื่อรอปล่อยนะครับ รอลูกค้ามารับนะครับ เราก็จะจอดในส่วนของตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของฝั่งด้านนี้ต่อนะครับ ด้านหน้าร้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น backdrop นะครับ ไว้ ถ่ายรูปนะครับ รถของบริษัทของเรานะครับ ไว้ลงเว็บไซต์นะครับ เราก็จะทำ ถ่ายตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโซนรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ รถแคปสี่ประตูนะครับ ก็จะจอดในส่วนของด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ คุณลูกค้าก็จะจอดโซนแถวหน้านะครับ ก็จะเป็น รถในระดับเกรดระดับผู้บริหารนะครับ ก็จะจอดในส่วนของด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของอีโก้คาร์นะครับ นี่ ก็ รถในโรงสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ พื้นที่จอดนะครับ จอดรถได้อยู่ประมาณ 200-300 คันนะครับ คุณลูกค้าในส่วนตรงนี้นะครับ แผนให้คุณลูกค้าดู หน่อยครับ โอเคปะ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ห้องสุขานะครับ ห้องน้ำก็นี้ก็จะเป็นที่ส่วนล้างหน้าล้างมืออะไรต่างๆทำความสะอาดนะครับ ห้องสุขาชายนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ขาหญิงก็อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า ส่วนตรงนี้นะครับ ทางร้านของเรานะครับ มีรถหลายยี่ห้อหลายเกรดหลายแบรนด์นะครับ ไว้บริการให้คุณลูกค้านะครับ และต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถ SUV นะครับ PPV นะครับ ครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ก็จะจอดในส่วนตรงนี้นะครับ จะจอดด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ คุณลูกค้า บอกได้เลยนะครับ ร้านเรานะครับ หรือว่าบริษัทเรา คัดสรรรถคุณภาพเกรด A นะครับ ไว้ให้คุณลูกค้าได้ เลือกซื้อไว้ใช้นะครับ คุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ สภาพ ป้ายแดงนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีให้คุณลูกค้าเลือกแน่นอนนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้า ติดต่อเข้ามาหรือว่าเดินเข้ามากับร้านเพชรยนต์ของเรานะครับ รับรองได้ว่าจะได้รถสวยแน่นอนนะครับ คุณลูกค้า และฝั่งซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรถอีโก้คาร์นะครับ ตัว นิสสันมาร์คนะครับ ตัวมิตซูบิชิแอทรานะครับ ก็จะจอดอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับซูซูกิเซียสอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้า และต่อมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็น โรงเก็บรถนะครับ ที่เพิ่งเข้ามากับทางร้านเพชรยนต์ของเราก็จะจอดไว้ในส่วนตรงนี้นะครับ ครับในส่วนของโซนตรงนี้นะครับรถ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ อย่างคันนี้นะครับก็ ปรับสภาพล้างขัดสีอะไรต่างๆ ก็จะจอดอยู่ในส่วนตรงนี้เพื่อ นำไปจอดด้านหน้านะครับ ไว้ พร้อมเตรียมความพร้อมการขายนะครับ และอย่างคันนี้นะครับก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เราก็จะจอดเพื่อรอ ปรับสภาพนะครับ ล้างขัดสีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะจอดในส่วนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ทำความสะอาดนะครับ ปรับสภาพทุกอย่างนะครับ ก็จะจอดตรงนี้นะครับ ทางร้านของเรานะครับ เห็นความสำคัญในส่วนของ ตัวรถมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้าเข้ามานะครับ เราก็จะขึ้นสแตนนะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ก็จะถอดล้อ ขัดสีล้างอะไรช่วงล่าง ให้เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เพื่อคุณลูกค้าได้รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ และในส่วนของช่องนี้นะครับ ก็จะมาเป็นขั้นตอน เก็บงานครับรายละเอียดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นขัดสีนะครับ ขัดสีต่างๆอะไรในส่วนของห้องเครื่องภายในนะครับ ก็จะอยู่ขั้นตอนสุดท้ายก็อยู่ตรงส่วนนี้นะครับ คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าในส่วนของห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องในส่วนของฝ่ายทะเบียนนะครับ ลูกค้ามาซื้อรถ มาขายรถนะครับ ก็จะ ทางพนักงานก็จะนำเอกสารพวกเล่มทะเบียนมาติดต่อในส่วนของห้องนี้นะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็น รถที่รอเข้าใหม่รอปรับสภาพเช่นกันนะครับ ก็จะจอดฝั่งนี้นะครับ เราจะมีสัญลักษณ์ติดไว้ตรงเสานะครับ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าโซนนี้ก็จะเป็นรถกระบะนะครับ4ประตูนะครับ จะจอดในส่วนนี้และส่วนของด้านหลังนะครับ คุณลูกค้าจะเป็นในส่วนของรถตู้นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ ตู้ทึบ เราก็มีนะครับ ก็จะจอดในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่นะครับรถตู้ของทางร้านเพชรยนต์ของเรานะครับ ก็จะมีนะครับไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านบนชั้น2นะครับ ก็จะเป็น ห้องพักของ นี่นะครับ เราก็จะมีบริการ ให้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าบอกได้เลยตรงนี้นะครับ ทางร้านของเรานะครับ เห็นความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับ พนักงานนะครับ ต้องมาอันดับแรกนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องรองรับนะครับ ห้องรับรองนะครับ คุณลูกค้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับผม ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับรองลูกค้านะครับ ไว้ รอนะครับ รถนะครับ หรือว่าลูกค้าเอารถมา service อะไรต่างๆ ก็เป็นห้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ บางทีด้านหน้า พื้นที่เต็มเราก็จะให้ลูกค้ามารอจัดไฟแนนซ์ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า และอย่างด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นโซน จุดรับ รถนะครับ ส่งรถที่เข้ามาซ่อมบำรุงกับทางร้านเพชรยนต์ของเรานะครับ เราก็จะ มีพื้นที่นะครับ รับส่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องรับรองนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นภายในห้องรับรองของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ ให้คุณลูกค้านั่ง เย็นๆนะครับ จะมีในส่วนของทีวีให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีบริการ น้ำดื่มนะครับ กาแฟโอวัลตินครบ เครื่องเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า โอเค ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของห้องแอดมินห้องทำงานของแอดมินของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คุณลูกค้าชั้น2นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของห้องประชุมนะครับ ห้องทำงานของแอดมินนะครับ ฝ่ายจัดซื้อก็จะอยู่ในส่วนของชั้น2ตรงนี้นะครับ ในอาคารหลังนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับ ของทางร้านของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ก็สามารถนั่งได้ประมาณ 50-60 คนนะครับ ทุกๆสิ้นเดือนเราก็จะประชุมปิดยอดในส่วนของห้องนี้นะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของห้องทำงานของแอดมินของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องทำงานแผนก แอดมินของเรานะครับ นี่นะครับ จะมีคุณพี่ส้มนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ก็น้องสุนะครับเป็นฝ่ายตัดต่อนะครับ ก็พี่รัฐนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้องเฟรมนะครับ นี่ก็เป็น ฝ่ายแอดมินนะครับ ว่าฝ่ายตัดต่อต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของโซนนี้นะครับ ก็จะเป็น ของฝ่ายจัดซื้อนะครับ จะอยู่ส่วนตรงนี้นะครับ ก็โซนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องประชุมนะครับ Marketing นะครับ ของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ คุณลูกค้า โอเคครับผม อ่ะครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการที่ผมได้พาชมนะครับ บรรยากาศภายในของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการขายนะครับ ฝ่ายแอดมินครับหรือว่าฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าของเรานะครับเป็นมาตรฐาน โชว์รูมรถมือสองเลยนะครับ ย่านมีนบุรีนะครับ จะบอกได้เลยว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะครับ ในย่านมีนบุรีของเรานะครับ เรามีอยู่ถึง 2 สาขานะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ กรุงเทพนะครับคุณลูกค้า และอีกอย่างเราก็มีอีกสาขาหนึ่งนะครับ เป็นสาขา 2 นะครับ ตั้งอยู่ ในส่วนของหน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับมีนบุรีกรุงเทพเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก่อนจะถึงแยกมีนบุรีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้านะครับ กดติดตามในส่วนของช่องเพชรยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นเพจนะครับ เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยครับ ว่าเพชรยนต์นะครับก็จะขึ้นมาให้คุณลูกค้า ดูหรือว่าเข้าชมในส่วนของตัวรถนะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ และอีกอย่างก็อย่าลืมกด Subscribe ในส่วนของช่องของผมด้วยนะครับ มูฮัมหมัดเพชรยนต์ Channel นะครับ ตรงนี้นะครับผมมูฮัมหมัดอุเซงนะครับชื่อเล่นชื่อมานะครับ ก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณลูกค้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ กับในส่วนของเรื่องของการออกรถนะครับ เอกสารอะไรหรือว่าต้องการปรึกษาอะไรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0843848404 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมะเพชรยนต์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ